โอเค หมวดที่ 7 หมวดที่ 7 นี้จะเป็นหมวดสุดท้าย ในส่วนที่ 1 นะคะ หมวดที่ 7 การบริหารราชการในต่างประเทศนะคะ มันก็จะมีความหมายที่เขามักจะออกสอบก็คือคณะผู้แทนหมายถึงบรรดาข้าราชการฝ่ายพลเรือน หรือข้าราชการฝ่ายทหารประจำการในต่างประเทศ ซึ่งได้รับให้ดำรงตำแหน่งในนี่นะคะ สถานเอกอัครราชทูตนะคะ สถานกงสุลใหญ่ สถานกงสุลส่วนราชการกระทรวงการต่างประเทศซึ่งเรียกชื่ออย่างอื่น และปฏิบัติหน้าที่เช่นเดียวกับสถานเอกอัครราชทูตหรือสถานกงสุลใหญ่ หรือคณะผู้แทนถาวรประจำพระองค์ขอโทษค่ะประจำองค์การระหว่างประเทศนะคะ ซึ่งคณะผู้แทนถาวรไทยประจำองค์การระหว่างประเทศเนี่ย หมายถึงข้าราชการสังกัดส่วนราชการซึ่งได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าคณะผู้แทนถาวรไทยประจำองค์การระหว่างประเทศนะคะ ซึ่งหัวหน้าคณะผู้แทนหมายถึงข้าราชการสังกัดกระทรวงต่างประเทศ ซึ่ง ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าคณะผู้แทนตามระเบียบพิธีการทูตนะคะ พิธีการทูตและระเบียบพิธีการหรือระเบียบพิธีการกงสุล ซึ่งมันก็จะเป็นผู้รับนโยบายคำสั่งจากนายกมาปฏิบัติการให้เหมาะสม กับการปฏิบัติราชการในต่างประเทศนะคะ แล้วก็เป็นหัวหน้าบังคับบัญชาผู้แทน คณะผู้แทน ซึ่งอำนาจหน้าที่ก็คือบริหารราชการตามกฎหมายและระเบียบแบบแผนของทางราชการนะคะ บริหารราชการตามที่คณะรัฐมนตรีกระทรวงทบวงกรมมอบหมาย ตามที่นายกสั่งการในฐานะหัวหน้ารัฐบาลนะคะ บังคับบัญชาบุคคลในคณะผู้แทนและข้าราชการฝ่ายพลเรือนที่ไม่ใช่บุคคลในคณะผู้แทนแต่ไปประจำอยู่ในประเทศที่ตนมีอำนาจหน้าที่ รายงานข้อเท็จจริงและความเห็นเกี่ยวกับผลการปฏิบัติราชการของบุคคลในคณะผู้แทนและข้าราชการฝ่ายพลเรือนเพื่อพิจารณาเกี่ยวกับการแต่งตั้งและเลื่อนเงินเดือนนะคะ ซึ่ง การสั่งให้คณะผู้แทนปฏิบัติราชการจะต้องเป็นไปตามระเบียบที่ครม.กำหนด โดยคณะผู้แทนนะคะอาจมอบอำนาจให้แก่บุคคลในคณะผู้แทนปฏิบัติราชการแทน แต่ก็จะต้องเป็นไปตามระเบียบที่ครม.กำหนดนะคะ ในส่วนหมวดนี้นะคะคำที่มักจะมาหลอกหลอนก็คือตามระเบียบที่ครม.กำหนดนะคะ ทีนี้การที่กระทรวงทบวงกรมจะมอบอำนาจหน้าที่หรือคำสั่งนะคะ ไปยังหัวหน้าคณะผู้แทนจะต้องแจ้งผ่านนี่ค่ะกระทรวงต่างประเทศ นะคะ นี่อันนี้กล่าวถึง หัวหน้าคณะผู้แทนนะ แล้วมันก็จะมีรองหัวหน้าคณะผู้แทนก็คือคนที่ช่วยหัวหน้าคณะผู้แทนนะคะ อันนี้มีแค่นี้เองนะคะ ไม่ได้เยอะ ส่วนใหญ่ก็จะแบบความหมายเนาะ ความหมายของคณะผู้แทน ตำแหน่งไหนบ้าง สถานเอกอัครราชทูต สถานกงสุลใหญ่ สถานกงสุลส่วนราชการของกระทรวงในต่างประเทศ แล้วก็คนที่จะมาก็จะต้องเป็นไปตามระเบียบพิธีการทูตและระเบียบพิธีการกงสุลนะคะ แล้วก็การสั่งการปฏิบัติส่วนใหญ่ก็คือจะต้องเป็นไปตามระเบียบที่ครม.กำหนด แล้วในการที่จะมอบอำนาจหรือมีคำสั่งใดเนี่ยจะต้องแจ้งผ่านกระทรวงต่างประเทศ กระทรวงการต่างประเทศ นะคะ โอเค ต่อมาส่วนที่2บ้าง ส่วนที่2จะเป็นส่วนภูมิภาคนะคะ ส่วนภูมิภาคจะแบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือระดับจังหวัดกับอำเภอนะคะอ่ะมาดูหมวดที่1ของส่วนที่2นะคะ จังหวัดก็คือเป็นการรวมท้องที่หลายๆอำเภอตั้งขึ้นเป็นจังหวัด ซึ่งตรงนี้มันจะออกสอบถามว่าจังหวัดมีฐานะเป็นอะไร เราตอบฐานะเป็นนิติบุคคลนะคะ การตั้งและยุบการเปลี่ยนแปลงเขตจังหวัดให้ตาเป็นพระราชบัญญัตินะคะจำไว้ว่าเกี่ยวกับจังหวัดจะเป็นแค่พระราชบัญญัติเนาะ โอเค และให้มีคณะกรรมการจังหวัด ซึ่งคณะกรรมการจังหวัดจะทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการในจังหวัดนะคะ ในการบริหารราชการแผ่นดินในจังหวัดนั้นให้ความเห็นชอบก็จะถามแล้วก็สอบ หน้าที่ของคณะกรรมการจังหวัดมีอะไรบ้างก็เป็นที่ปรึกษาของผู้ว่าให้ความเห็นชอบในการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัด แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามกฎหมายนะคะ ซึ่งคณะกรรมการจังหวัดประธานเนี่ยก็คือผู้ว่าราชการจังหวัด ส่วนกรรมการก็คือรองผู้ว่าปลัดอัยการนี่นะคะสำคัญอัยการที่ ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าที่ทำการอัยการจังหวัดนะที่ต้องจำมีรองผู้ว่าปลัดอัยการจังหวัดที่ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าของสำนัก หัวหน้าที่ทำการอัยการจังหวัด ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดจากกระทรวงทบวง เว้นแต่กระทรวงมหาดไทยนะคะ ที่ไปประจำจังหวัดอยู่1คน ถ้ามีมากกว่า1คนก็ให้ปลัดกระทรวงหรือทบวงเนี่ยเป็นคนกำหนดว่าใครจะเป็นผู้แทนในการที่จะเป็นคณะกรรมการจังหวัด นะคะ มีรองผู้ว่าปลัดอัยการที่เป็นหัวหน้าอัยการจังหวัด ผู้บังคับการตำรวจภูธรแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการนะคะ แล้วก็มีกรรมการจังหวัดและคนที่เป็นเลขานุการก็คือหัวหน้าสำนักงานจังหวัดนะคะ ทีนี้ เขาก็จะต้องให้คำปรึกษาหรือให้ความเห็นชอบเกี่ยวกับการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดถูกไหมคะ ซึ่งแผนพัฒนาจังหวัดก็จะต้องให้ผู้ว่าจัดให้มีการประชุมปรึกษาหารือร่วมกันระหว่างหัวหน้าส่วนราชการ ซึ่งหัวหน้าส่วนราชการก็คือหัวหน้าที่สถานที่ทำงานทำการอยู่ในจังหวัด นะคะ เช่น ราชการบริหารส่วนภูมิภาค ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมด ในจังหวัดผู้แทนภาคประชาสังคม ผู้แทนภาคธุรกิจเอกชนนะคะ เพื่อจัดทำแผนพัฒนาจังหวัด เมื่อมีการประกาศแผนแล้ว ให้มีการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยนะคะ และการดำเนินงานของส่วนราชการและหน่วยงานของรัฐทั้งหมดนะคะ จะต้องสอดคล้องกับแผนพัฒนาจังหวัด นะคะ ซึ่งในจังหวัดค่ะจะมีผู้ว่าราชการอยู่1คนเป็นผู้รับนโยบายและคำสั่งจากนายกนะคะมาปฏิบัติให้เหมาะสมกับท้องที่และประชาชนนะคะ หัวหน้าบังคับบัญชาข้าราชการฝ่ายบริหารในการปฏิบัติหน้าที่ส่วนภูมิภาคในเขตจังหวัดนะคะหน้าที่ของผู้ว่ารับผิดชอบในราชการของจังหวัดและอำเภอคือเดี๋ยวผู้ว่าก็จะแบ่งก็จะมีดูแลอำเภอด้วยแต่ตัวของอำเภอเนี่ยก็จะแยกออกไปก็จะมีนายอำเภอดูแลอยู่ด้วยแล้วก็ เขาเรียกว่าเป็นก็คือ ก็ส่งอะไรต่างๆให้ผู้ว่าค่ะเหมือนผู้ว่าเป็นเหมือนกับรับผิดชอบด้วยนะคะ เป็นรับผิดชอบหลักแล้วก็มีคือนายอำเภอเป็นผู้รับผิดชอบหลักแล้วก็ผู้ว่าเป็นคนคอยช่วยอะไรประมาณนี้ค่ะทีนี้อำนาจและหน้าที่นะคะก็คือบริหารราชการตามกฎหมายและระเบียบแบบแผนของทางราชการนะคะบริหารราชการตามที่ครม.หรือกระทรวงมอบหมายตามที่นายกสั่ง บริหารราชการตามคำแนะนำของผู้ตรวจราชการกระทรวงกำกับดูแลราชการอันที่ไม่ใช่ส่วนภูมิภาคของข้าราชการซึ่งประจำอยู่ในจังหวัดนั้น ยกเว้นข้าราชการทหารฝ่ายตุลาการฝ่ายอัยการและพลเรือนในมหาวิทยาลัยสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินและครูอย่างนี้นะคะมันจะออกสอบว่ายกเว้นอะไรยกเว้นข้าราชการทหารฝ่ายตุลาการฝ่ายอัยการพลเรือนในมหาวิทยาลัยในสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินและครูประสานงานและร่วมมือกับข้าราชการฝ่ายทหารฝ่ายตุลาการฝ่ายอัยการพลเรือนในมหาวิทยาลัยและสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินครูผู้ตรวจราชการ ต่างๆเนี่ยในการป้องกันภัยพิบัติสาธารณะนะคะเสนองบประมาณต่อกระทรวงเกี่ยวกับแผนพัฒนาจังหวัดนะคะ และรายงานให้กระทรวงมหาดไทยทราบนะคะควบคุมดูแลการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นในจังหวัดตามกฎหมายกำกับการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานของรัฐบาลและรัฐวิสาหกิจนะคะต้องมีการทำรายงานหรือแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการดำเนินงานขององค์กรต่อรัฐมนตรีเจ้าสังกัดและองค์กรของ องค์การของรัฐบาล และรัฐวิสาหกิจนะคะบรรจุแต่งตั้งให้บำเหน็จและลงโทษข้าราชการส่วนภูมิภาคในจังหวัดตามกฎหมายตามที่ปลัดกระทรวงหรือทบวง ตามกฎหมายนะคะ ซึ่งการยกเว้นตัดทอนจำกัดอำนาจหน้าที่ของผู้ว่าในการบริหารราชการหรือให้ราชการของส่วนราชการใดมีอำนาจในการบริหารราชการส่วนภูมิภาคจะกระทำโดยตราเป็นพระราชบัญญัตินะคะส่วนใหญ่จังหวัดก็คือพระราชบัญญัติมาก่อนเลยถ้าถามว่าตราเป็นกฎหมายได้นะคะ ทีนี้รองผู้ว่านะคะผู้ช่วยนะคะ ก็ เขาเรียกว่าช่วยนะคะช่วยเป็นผู้บังคับบัญชาฝ่ายบริหารส่วนภูมิภาคในเขตจังหวัดและรับผิดชอบราชการรองจากผู้ว่านะคะก็คือช่วยผู้ว่าอีกทีหนึ่ง นะคะซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดรองผู้ว่าแล้วก็ผู้ช่วยผู้ว่าเนี่ยจะสังกัดอยู่ในกระทรวงมหาดไทยนะ ทีนี้ปลัดจังหวัดมากปลัดจังหวัดนะคะหัวหน้าส่วนราชการประจำ จังหวัดเนี่ย คือจะเป็นคนที่กระทรวงทบวงกรมส่งมาประจำทำหน้าที่เพื่อช่วยเหลือผู้ว่าและมีอำนาจบังคับบัญชาข้าราชการฝ่ายบริหารส่วนภูมิภาคซึ่งสังกัดกระทรวงกรมนั้นๆเช่นสมมติ เขาเรียกว่าสำนักงาน อะไรเดียวสำนักงานประมงจังหวัดสมมติแบบนี้ก็จะต้องมีหัวหน้าส่วนราชการประมงจังหวัดที่กระทรวงส่งมานะคะ กรมประมงกรมประมงก็ต้องมีหัวหน้าส่วนราชการที่ กรมทางกรมประมงเนี่ยส่งมานะคะเพื่อช่วยเหลือผู้ว่าเนาะต่อไปการรักษาราชการแทนก็ ถ้าไม่มีผู้ว่าก็ให้รองผู้ว่าถ้าไม่มีรองผู้ว่าให้ผู้ช่วยผู้ว่าถ้าไม่มีผู้ช่วยผู้ว่าก็ให้ปลัดจังหวัดรักษาการแทนถ้ามีรองหลายคนก็ หรือผู้ว่าหลายคนเนี่ยขอโทษค่ะถ้ามีรองหรือผู้ช่วย หรือปลัดหลายคนก็ให้ปลัดกระทรวงเป็นคนแต่งตั้งแต่ถ้าไม่มีปลัดก็ให้หัวหน้าส่วนราชการที่มีอาวุโสตามระเบียบก็คือมันจะลดหลั่นลงมาก็คือไม่มีผู้ว่าก็ให้รองไม่มีรองก็ให้ผู้ช่วยถ้าไม่มีผู้ช่วยก็ให้ปลัดแต่กรณีที่มีหลายคนก็ให้ปลัดกระทรวงเป็นคนเลือกในการรักษาการแทนแต่ถ้าไม่มีปลัดอีกไม่มีใครเลยก็ให้หัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดแต่จริงๆส่วนใหญ่เขาจะมอบหมายตาม ภารกิจแล้วก็ดูจำนวนของงานนะคะ ส่วนใหญ่เขาว่าไม่อยู่ไม่ใช่ว่าแบบไปไหนนะแต่หมายถึงว่าเหมือนกับมีงานเยอะแล้วแบ่งงานกันทำค่ะแบ่งงานกันไปเพื่อไปปฏิบัติราชการต่างๆนะคะ นอกจากมีผู้ว่าปลัดหัวหน้าส่วนราชการเนี่ย คือจะต้องมีคณะกรรมการธรรมาภิบาลหรือที่เขาเรียกว่ากทจ.นะคะ1คนด้วยซึ่งยกเว้นที่กทมไม่ต้องไปเกี่ยวข้องนะคะโดยกทจ.เนี่ยจะทำหน้าที่ในการสอดส่องและเสนอแนะการปฏิบัติภารกิจของหน่วยงานของรัฐในจังหวัดก็คือเป็นคนมาคอยสอดส่องสอดแนมแล้วก็มาเสนอการปฏิบัติภารกิจของหน่วยงานของรัฐในจังหวัด ซึ่งให้ใช้วิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะคะ ในกรณีที่กทจ.เนี่ยพบว่ามีการละเลยหรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย หรือระเบียบข้อบังคับการทุจริตให้กทจ.แจ้งให้ผู้ว่าทราบหรือหัวหน้าส่วนราชการ หรือคนที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและแต่กรณีให้มีการดำเนินการแก้ไขนะคะซึ่งกทจ.เนี่ยจะประกอบด้วยผู้ตรวจราชการในสำนัก ผู้ตรวจ ขออภัยค่ะผู้ตรวจราชการสำนักนายกซึ่งมีเขตอำนาจในจังหวัดแล้วก็มีตัวคณะกรรมการอันนี้ ต้องจำนะคะก็คือมีผู้แทนภาคประชาสังคมผู้แทนสมาชิกสภาท้องถิ่นที่ไม่ได้ดำรงตำแหน่งบริหารแล้วก็ผู้แทนภาคธุรกิจเอกชนนะคะจำนะคะคณะกรรมการมีคณะกรรมการของกทจ.ผู้แทนภาคประชาสังคมผู้แทนสมาชิกสภาท้องถิ่นที่ไม่ได้ดำรงตำแหน่งบริหารผู้แทนภาคธุรกิจเอกชนนะคะซึ่งจะอยู่ในจังหวัดและมีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละ3ปีดำรงตำแหน่งติดต่อกันเกิน2วาระไม่ได้ถ้าพ้นจากวาระแล้วยังไม่มีการสรรหาใหม่ก็จะต้องอยู่กันจนกว่าจะเกิดการสรรหาใหม่นะคะ แล้วก็กรรมการก็เลือก1คนนะคะในนี้เป็นรองประธานนะคะแล้วก็มีเลขานุการ1คนมีผู้ช่วยเลขานุการ2คน อันนี้ก็ต้องจำ ผู้ช่วยเลขานุการ2คนนะคะก็คือ1คนมาจากปลัดสำนักนายกซึ่ง1คนมาจากปลัดสำนักนายกก็คือเป็นการแต่งตั้งข้าราชการในสังกัดสำนักงานปลัดนายกขึ้นมานะคะ ซึ่งจะมีหน้าที่จัดทำวาระการประชุมงานธุรการตามที่ประธานได้รับมอบหมายอีก1คนมาจากผู้ว่าราชการแต่งตั้งจากข้าราชการในจังหวัด ทำหน้าที่ประสานงานกรรมการในจังหวัดเชิญประชุมจัดสถานที่ประชุมและงานธุรการตามที่ประธานมอบหมายนะคะ ทีนี้ มันจะมีรายละเอียดของมันนะ ก็คือจำนวนกรรมการในกทจ.เนี่ยให้ถือเกณฑ์จำนวนอำเภอของแต่ละจังหวัดดังต่อไปนี้ในกรณีจังหวัดที่มีอำเภอไม่เกินนะคะไม่เกิน10อำเภอกรรมการ จะไม่เกิน14คนก็คือมีประธานใช่ไหมคะ นี่ ประธานก็คือผู้ตรวจราชการสำนักนายกใช่ไหม1คนผู้แทนภาคประชาสังคมไม่เกิน7คนผู้แทนสมาชิกสภาท้องถิ่นที่ไม่ได้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้บริหารใช่ไหมคะตำแหน่งบริหาร3คนผู้แทนภาคธุรกิจเอกชน3คน ถ้าในกรณีที่11ถึง15อำเภอกรรมการ16คนนะคะ10อำเภอ14คน11ถึง15 16คนประธาน1ภาคประชาสังคม9สมาชิก สภาท้องถิ่น3ภาคธุรกิจเอกชน3ส่วนใหญ่มันจะมาเปลี่ยนตรงนี้ค่ะผู้แทนภาคประชาสังคมนะคะ จังหวัดที่มี16ถึง20อำเภอกรรมการ18คนประธาน1ผู้แทนภาคประชาสังคม9ผู้แทนสภาท้องถิ่น4ผู้แทนภาคธุรกิจเอกชน4นะคะ เมื่อกี้บอกว่า10อำเภอกรรมการไม่เกิน14คนประธาน1ผู้แทนภาคประชาสังคมไม่เกิน7สมาชิกสภาท้องถิ่น3ธุรกิจเอกชน3ถ้า11ถึง15กรรมการ16คนประธาน1ภาค สังคม9ท้องถิ่น3เอกชน3ถ้าจังหวัด16ถึง20อำเภอนะคะกรรมการ18ประธาน1สังคม9ท้องถิ่น4เอกชน4และอำเภอที่มี21อำเภอขึ้นไปก็คือกรรมการ20คนนะคะ ก็ประธาน1ผู้แทนภาคประชาสังคม11ท้องถิ่น เอกชนอย่างละ4นะคะ ในกรณีที่มีการจัดตั้งอำเภอใหม่อันอาจจะทำให้กรรมการที่เพิ่งมาของจังหวัดที่พึงมีของจังหวัดเปลี่ยนแปลงไปสมมติมีการ ก็ให้ดำเนินต่อจนครบวาระไม่ต้องมีการสรรหาเพิ่ม แล้วตรงนี้เป็นจุดสำคัญค่ะให้ผู้ว่าแจ้งรายชื่อกรรมการไปยังปลัดสำนักนายกเพื่อลงนามรับรองรายชื่อกรรมการเป็นรายจังหวัดแล้วให้ผู้ว่าปิดประกาศรายชื่อกรรมการให้ประชาชนทราบณศาลากลางและที่ว่าการอำเภอและที่ว่าการองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นและที่ทำการของผู้ใหญ่นะคะ ทีนี้อำนาจหน้าที่ล่ะ ก็อย่างที่บอกสอดส่องดูแลภารกิจหน่วยงานของรัฐและเจ้าหน้าที่ของรัฐในจังหวัด แจ้งให้ผู้ว่าส่วนราชการดำเนินการตามหน้าที่ไม่ละเลย ไม่ละเลย ไม่ทุจริต ไม่ละเมิดกฎหมายนะคะ ติดตามการปฏิบัติ แล้วก็ดูว่าปฏิบัติตามมติของกทจ.หรือเปล่า แต่งตั้งที่ปรึกษาด้านวิชาการนะคะ และประชาสัมพันธ์ด้านอื่นๆ ไม่เกิน3คน ไอ้นี้มักจะออกสอบว่ากทจ.คือแต่งตั้งที่ปรึกษาด้านวิชาการและประชาสัมพันธ์หรือด้านอื่นๆไม่เกินกี่คนก็ตอบไม่เกิน3 เผยแพร่ผลการปฏิบัติหน้าที่ต่อสาธารณะตามที่เห็นสมควรนะคะ ต่อไปการแบ่งส่วนราชการนะคะ จะมีสำนักงานจังหวัดกับส่วนราชการอื่นๆ สำนักงานจังหวัดก็คือมีหน้าที่เกี่ยวกับราชการทั่วไป การวางแผนพัฒนาจังหวัดของจังหวัดนั้น มีหัวหน้าสำนักงานจังหวัดเป็นผู้บังคับบัญชาและรับผิดชอบในการปฏิบัติราชการของสำนักงานจังหวัดนะคะ แล้วก็ส่วนอื่นก็คือเป็น ส่วนราชการอื่นๆที่กระทรวงกรมทบวงเนี่ย ได้ตั้งขึ้นนะคะ ให้มีหน้าที่เกี่ยวกับราชการของกระทรวงทบวงกรมนั้น ก็คือมีหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดนั้นเป็นผู้ปกครอง แล้วก็บังคับบัญชารับผิดชอบนะคะ